มาดูการพ่นน้ำหมักแบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะ สวนช่างพาดนะฮะช่างพาดคำตะกร้าสกลนครนะครับ เป็นยางพันสองห้าหนึ่งนะส่วนนี้ บางถ้วยก็หนึ่งจุดห้าอย่างถ้วยที่เห็นเนี่ยสองจุดห้านะฮะ สุดยอดเลยนะฮะ ภาษาอีสานก็คือเป็นตาสะอ้อนครับ ได้ขนาดนี้หรูฮะ เนี่ยนะการพ่นเนี่ย วันนี้มาดูคลิปการพ่นล้วนๆเลยนะฮะ กรีดเมื่อคืนนี่บ่
ครับ
กรีดเมื่อคืนเนี่ย
ตัวแถวนี้น่าสิกรีดตอนเช้า
แถวนี้กรีดตอนเช้า
เมื่อคืนนี่กรีดสุดแถวเนี้ยครับ
โอ้ โอ้ยุงเป็นล้านตัว ยุงหลายล้านตัว ยางสองห้าหนึ่งนะครับ หอมเลย น้ำหมักสูตรสอง ของจันต้น มีต้นสละอินโดอยู่รอบๆไม่รู้จะได้กินหรือเปล่า เพราะมันคุมดีเหลือเกิน อากาศร้อนนะวันสองวันนี้ หอมอีหลี หอมอีหลีหล่อโพด ถ้วย สองจุดห้า ลิตร ผมจะให้ดูหน้ายางฮะ อ้วนเลยนะฮะดูสังเกตนะ มันอ้วนเท่ากับ เปลือกตรงที่ยังไม่ได้กรีดนะ ปกติถ้าใครใช้ยาเร่งเนี่ยมันจะไม่อ้วนอย่างนี้นะ มันก็จะแวบเข้าไปอ่ะนี่สังเกตไหมมันอ้วนออกมาเลยเห็นไหม มันอ้วนเหมือน เหมือนรอยที่ยังไม่ได้กรีดนะครับ เดี๋ยวผมจะแกะดูผิวหนังกำพร้าให้ดูนะฮะเนี่ย เนี่ย ข้างในเนื้อก็จะแดงไอ้ที่ดำๆในหนังกำพร้านะครับ แล้วก็จะอ้วนด้วยนะฮะสังเกตนะฮะนะนะนะ แล้วก็จะอ้วนด้วยนะครับข้างในเนี่ยแดงเปลือกแดงมีออร่า ดูสังเกตนะฮะ พ่นน้ำหมักไปมันจะซึมเข้าไปเลยเห็นไหม ซึมเข้าไปในข้างในเลย พ่นไปนะฮะเดี๋ยวมันก็ซึมเข้าไปเองจุลินทรีย์ นะครับขอบคุณครับ เอฟ ซี อาจารย์ต้นน้ำหมักสูตรสอง สวัสดีครับ